Exercise. Let's do the morning exercise. Here we go.
ไป
Stretch your arms and stretch way out.
Exercise
Stretch your arms again.
สวัสดีค่ะครูก้อง
สวัสดีครับ
Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet. Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit.
ตึงตึง
Clap your hands again.
ตึงตึงตึง
Hop like a bunny rabbit. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Now, let's stop.
เร็วดิมาเต้นเร็ว
หมดเลย
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี
ดี สวัสดี
สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันคำว่า สวัสดี ยกมือซ้าย
ว่าไงครับ ครับผม
มือขวา
ก็ไม่อยู่บ้านเหรอคะ
นำมาประนมกันไว้
ครูก้องอยู่ที่บ้านครับ
ตรงหน้า
แต่แล้วทำไมเหมือนโรงเรียนเลยเนี่ย
อ้าว
เร็วๆอย่ารอช้า
background ข้างหลัง background ข้างหลัง
ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
เดี๋ยวข้างหน้าคุณครูก้องจะไปอยู่ริมทะเล
จริงพูดจริงเหรอ ทะเล
<laughs>
มึงมึง
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน
สวัสดี
สวัสดีตอนที่เราพบกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุก
วัน
ทักกัน
ว่า สวัสดี ยกมือซ้าย
ยก
มือขวา
นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า
เร็วเร็วอย่ารอช้า ยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี อ่า สวัสดีครับเด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ้าว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเช็คชื่อ เช็คชื่อ ต่อไปเป็นการเช็คชื่อนะครับ ถ้าคุณครูก้องเรียกชื่อคนไหน ให้เด็กๆบอกว่ามาครับ โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ทำไมมันไปโรงเรียนยังมัวทำตัวกินเย็นไปเรียนไปเรียนไปเรียน go go go
น้องดีย่ามาหรือเปล่าน้องดีย่า โอเค น้องนิชา โอเค น้องอาชิอาชิ อาชิมาไหมโอ้โหอาชิมาแล้ว น้องไบรท์น้องไบรท์
ไปที่ไรก็ไปสาย
โอเค น้องเซนน้องเซน
สบายสบายสักที
โอเค น้องไอดา
ไปเรียนไปเรียน go
โอเค น้องเวลา โอเค น้องปริ้นน้องปริ้น โอเค น้องเที่ยว โอเค น้องพรีมน้องพรีม โอเค โย น้องไออุ่นไออุ่น ไออุ่นอยู่ไหนจ้า โอเค น้องไรน้องไร โอเค น้องบีลีฟคนสวย บีลีฟอยู่ไหนจ๊ะ โอเค
ก็ไม่ไป ไปที่ไรก็ไป
น้องแมทธิวแมทธิวอยู่ไหนเอ่ยแมทธิว แมทธิวนับหนึ่งอ๋อแมทธิวมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดกล้อง
โรงเรียนก็ไม่ไป
น้องทานน้ำ ทานน้ำมาแล้วยังไม่ได้เปิดกล้อง
ทำไมจะไปสักที
น้องวินน้องวิน
ไปเลยจะไปโรงเรียนไปเลยไป
มาแล้วและก็น้องระรันระรันอยู่ไหนจ๊ะ
ไปเลยไปเลยจะไปโรงเรียนไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปเลยจะไปโรงเรียน
โอเค ดีสวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะได้ยินเสียงคุณครูก้องชัดไหมครับผม
ผู้กองขา
ชัด ชัดนี่
ค่ะ
ว่าไงคะ
ธนามีสองกล้องค่ะธนามาแล้วแต่ว่าธนามีสองกล้องก็เลยปิดกล้องอีกอัน
โอเค ค่ะนี่เดี๋ยวต่อไปคุณครูก้องจะทำการเช็คชื่อทุกครั้งที่เราเข้าเรียนกันแล้วนะครับนี่คุณครูก้องจะดูว่าเด็กๆคนไหน มาร่วมสนุกกับเพื่อนๆกันบ้างนี่อยู่ที่บ้านเหงาเห็นไหมเขาบอกแล้วไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสาย นี่เห็นไหม ไปโรงเรียนตอนนี้ไปโรงเรียนไปไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไม่ไป เพราะโควิดยังระบาดอยู่นี่ <laughs> เออนะตัวโค โควิดระบาดตอนนี้โอ้โหแย่เลยเห็นไหมเด็กๆทุกคน ตอนนี้โหสถานการณ์
นี้ก็คือ
อ่า
ตอนนี้ก็คือชั้นของซูเปอร์มาร์เก็ตเกลี้ยงเลยค่ะ
นะผู้ติดเชื้อโควิดยังแพร่กระจายอยู่มากเลยตอนนี้สถานการณ์น่ากลัวมาก แล้วตอนนี้ยิ่ง อากาศ
อากาศ
อากาศอากาศที่บ้านเราเป็นยังไงครับตอนนี้
ต้องไปนอนห้องเข้า ไม่มีที่
ใช่
เก็บ
อากาศตอนนี้
แล้วค่ะ
ฝนตกยิ่งตอนนี้นี่เด็กๆลงไปมองมองไปดูที่หน้าต่างนี่บ้านของคุณครูก้องตอนนี้นะเริ่มมืดฝนเริ่มมีเริ่มมีเมฆฝนแล้วแต่ฝนยังไม่ตกนะครับนี่ เห็นไหม
ค่ะมันไม่ใช่บ้านคุณครูนี่มานี่มาโรงเรียนต่างหากเรา
ว่า นี่
ถ้าเกิดมันฝนตกวันแย่มากเพราะ พี เอ็ม จะลงมาด้วยแล้วก็จะมีโควิดไหลลงมาจากน้ำและมันจะไม่ดีกับเรา
โอเคอ่านี่นี่
ฝนนะคะ
อ่าเห็นไหมแล้วเช้านี้เด็กๆตื่นขึ้นมาเด็กๆได้ดื่มนมกันหรือยังเอ่ยดื่มนมกันหรือยังครับ
ดื่มแล้วค่ะดื่มแล้วค่ะ
ดื่มแล้วเก่งมากเลยดื่มนมแล้วดื่มน้ำทานอาหารกี่หมู่แล้วนะคุณครูก้องเคยบอกแล้วเราทานอาหารทั้งหมดกี่หมู่แล้วนะครับ
ดื่มค่ะดื่ม ดื่ม
ห้าหมู่นี่ห้าหมู่เราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นอกจากเราทานอาหารแล้วเราก็จะต้อง ดื่มน้ำ ดื่มนม กินผักกินผลไม้ด้วยใช่ไหมเอ่ยที่ครูก้องเคยบอกไว้แล้วนี่เห็นไหมเราต้องดื่มน้ำดื่มนมน้ำช่วงนี้เด็กๆดื่มให้เยอะที่สุดเลยเพราะรู้ไหมทำไมเอ่ยน้ำมีประโยชน์นะน้ำจะช่วย ผลิตออกซิเจนในเลือดนี่ว้าว จะทำให้ในเลือดของเรามีออกซิเจนนี่เราก็จะ มีอากาศในเลือดนี่เองนี่เห็นไหมน้ำบริสุทธิ์นี่ดื่มน้ำเยอะๆไม่ต้องกลัวว่าจะปวด เข้าห้องน้ำบ่อยๆไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเราจะต้องดื่มน้ำเลยเยอะนอกจากดื่มน้ำแล้วเราจะต้องออกกำลังกายนี่เด็กๆออกกำลังกายเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆ ดูมือถือหรือเปล่า เล่น iPad ไหม
ดูค่ะ
ดู
ดูค่ะดูนาฬิกาของหนูเพราะมันรู้ว่ากี่โมง
อ่าเล่นได้นะเล่นได้คุณครูก้องอนุญาตให้เล่นได้แต่เล่นได้ไม่นานนะไม่ไม่
ดูทุกวันแหละ ดูว่าหนูวิ่งกี่นาที
อ่าเล่นแค่นิดหน่อย
เห็นว่าหนูวิ่งไปกี่นาที
เล่นได้เล่นแค่นิดหน่อยนะครับไม่เล่นนาน
ครูก้องค่ะ
อ่า
ครูก้องค่ะ
มาไงคะ
ก้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หนู วันหนึ่งหนูหนูดูสามชั่วโมงค่ะ
โอเคนี่
แค่นี้
เก่งมากดูวันละนิดดูวันละนิด
ค่ะหนูดูทุกวันเลย
อ่าเพื่อการไม่เสียเวลามาเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันดีกว่าเด็กๆทุกคนนี่
เมื่อวานหนูดูแค่นิดเดียวข้อ
ก่อน
เนี่ยหนูเนี่ย
ว้าวก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับเด็กๆทุกคนทั้งหมดยืนทั้งหมดยืน
Zile, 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 zile eu alerg.
ยืนเลยยืน ยืนนะฮะยืน
แล้วมันที่ โดนยิงน่ะ ไม่เล่นหรอก เยอะหรอก
อ่าทั้งหมดยืนยืนนะจ๊ะยืน
คุณครูไง
ยืนยืนยืน อ่าเดี๋ยวเรา
อืม เก้า
ยืนครับผม
โอ้ยท่านหนูยาวมาก ก็ชนไง ก็เจ็บเหมือนกัน
อ่าเด็กๆทั้งหมดยืนนะ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันเดี๋ยวเรา ไปวอร์มร่างกายกันก่อนโอเคไหมครับ โอเค
ค่ะ ฟันหลุด
อ้าวทั้งหมดเตรียมตัว กางแขนครับกางแขนกางแขนเลยกางแขน อ้าวไปบิดซ้ายขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปยืดหนึ่ง
เร็วยืดเร็ว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปสะบัดไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปขาหนึ่ง สอง สี่
เดินทำดีๆสิ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปขอเสียงเพลงหน่อยเสียงเพลงอยู่ไหนจ๊ะ อ่าเดี๋ยวเราไปเต้นออกกำลังกายพร้อมๆกันนะครับเด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงเพลงหน่อย
พร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองไป
แต่ทีวี
ก็มีกล้องนั้นน่ะก็มีนอนแหละ เป็นตรงนี้ ที่เขา ได้
ง่วงนอนเนี่ย
คนที่ กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนโอ้เป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยหรือเปล่า โอ้เหนื่อย
ไม่เหนื่อย เหนื่อยค่ะเหนื่อย
โอ้หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆนี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน จะได้เก่งไง นี่เด็กๆทุกคนจะได้เก่ง
หนูอยากเรียนหนูอยากเต้นอีกอ่ะ
ว้าว ว้าวตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ไหนแล้วครับเนี่ยโอ้โหอยู่ในห้องประชุมเห็นไหม
อะไรอ่ะ
ว้าว เห็นไหมล่ะ
นี่ เดินดีไม่เคยเห็นหนูโอ้ย หนูนั่งเรียน
อ่านั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อยถ้าเด็กๆนั่งเรียบร้อยเด็กๆก็จะอยู่ในห้องประชุม นี่เห็นไหม
นี่คือห้องประชุม
อ่า เห็นไหม นี่ทุกคนนี่นะสนุกหรือเปล่า
อยู่ในห้องเรียน
นี่ โอ
ตลกอ่ะเรียนสนุก
้ ใช่เห็นไหมสนุกเยอะแยะเลย นี
กับหนึ่งสามคน
่ อ่าเด็กๆนั่งตามเก้าอี้ โอ้สนุกเลย นี่เห็นไหมออกกำลังกายกับคุณครูก้องวันละนิดร่างกายของเราก็จะเป็นยังไงนะครับ
แข็งแร
แข็งแรงนี่เห็นไหมออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสเห็นไหมเด็กๆอยู่ที่บ้านนี่ช่วยคุณพ่อคุณแม่รื้อของเล่นหรือเปล่า
ง แข็งแรง ค่ะ
รื้อของเล่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้รื้อของเล่นนะไม่รื้อของเล่นนะครับเราอยู่ที่บ้านเราจะต้องช่วยกัน เนื่องจากตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็เหนื่อยนี่เราก็จะต้องช่วยกันดูแล อ่าเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ
คุณพ่อแม่หาตังค์ไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้
อ่าเราต้องช่วยกันดูแล
มีอีกมีอีก
มีเยอะแยะเลย
ทำไมมันไม่มีแล้ววะทำไมมันไม่มีแล้ว ทำไมมันไม่มี
อยากเล่นอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่มีห้องประชุมลานะ
ได้นะสนุกสนานเห็นไหมวันนี้สนุกสนานคุณครูก้องก็มี
อยากเอาเพลงล้างมือได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเราไปเพลงล้างมือพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบโอเคไหมครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้เดี๋ยวเราไปเต้นเพลงล้างมือกัน หนึ่งรอบเด็กๆจำจำท่าทางกันได้อีกหรือเปล่าการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนแล้วนะ
เจ็ดขั้นตอน
เยี่ยม การล้างมือมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราไปเต้นเพลงล้างมือบ่อยๆพร้อมๆกันพร้อมกันหรือยังครับแต่พร้อมแล้วขอเสียงเพลงหน่อย
ล้างมือบ่อยๆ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 
อ้าวไปพร้อมกันเลย ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
เต้นพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ขยับขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ขยับขยับเข้ามาเลย ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆ
เจ็ดข้อนี้ทำได้ไหมเอ่ยห้องไลออน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
เยี่ยม
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
เชื่อ
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
อ่ะ
และข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
หัวแม่มืออยู่ไหนจ๊ะ
ข้อที่หกเอาไว้นิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อ ที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ
เอาข้อมือพร้อมๆกันหน่อยเร็ว
ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
อ่าเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมัน
มามามาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้จำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ และข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกล้างฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ
ทำประจำก็จะดีดีดีอ่ะ
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
ล้างมือบ่อยๆ
ๆนี่ล้างมือบ่อยๆเห็นไหมก็บอกแล้วเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดและก็ง่ายที่สุดเลยสำหรับการป้องกันเชื้อโรคนี่ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเอ้าคุณครูก้องหายไปไหนเนี่ย
อ้าว
เอ้า สงสัยจะไฟดับ จ้าเอ๋มาแล้ว <laughs> โอ้โอ้ใครไปใครไปสะดุดปลั๊กของคุณครูก้องนี่ นะ จัดการเลย นี่ใครสะดุดปลั๊กคุณครูก้องโดนเลยเห็นไหม <laughs> เห็นไหมกิจกรรมสนุกสนุกวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับเด็กๆอย่าลืมนะอยู่ที่บ้านเด็กๆจะต้องล้างมือบ่อยๆออกไปด้านนอกเด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรนะครับ สวมใส่แมสนะอย่าลืมนะกาดเราจะต้องไม่ตกเราจะต้องสวมใส่แมสตลอดเวลาออกนอกจากบ้านโอเคไหมเอ่ย โอเคไหมจ๊ะ
สีก็ได้
อ่าออกนอกบ้านสวมใส่แมสตลอดเวลาหมั่นล้างมือบ่อยๆสำหรับวันนี้กิจกรรมสนุกๆของคุณครูก้อง ของคุณครูก้องถึงเวลา ท้ายชั่วโมงกันแล้ว แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ บายบาย
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้า
โบกมือ bye bye เรามาเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ นี่รักษาสุขภาพด้วยนะครับ bye bye
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
เจอกันใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสำหรับวันนี้ bye bye
บ๊ายบายนะทุกคน ไปกันไปกันสิ